สวัสดีครับ เอฟ ซี แสนสะท้านกระดอกเหมยครับผม มื้อนี้กำลังเดินทางไป อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
สวัสดีค่ะ
พาดอกเหมยไป เล่นคอนเสิร์ตนะครับ เป็นคอนเสิร์ต สู่ปะ
สู้ สู้สู้ค่ะ
เจอกันที่อำเภอดงหลวงนะครับ
ไม่ไม่ขอขอลองต่อไปเวลา
เป็นยัง
เขาสู้กล่องไปเลยก็ยังเงียดหนามาดก็ยังของรอสิเอาไหมเด้อเพื่อนนะ ให้ตาจะสู้ด้วยมั้ย อ๋อเพื่อนนะ
กินไปเป็นยังเดี๋ยวนี้ฟ้าวกินฟ้าวยิ้มเร็วๆสิได้นอนบ่นั้นก็ว่าจมว่าเจ้าของเมียบ่นั้นก็แกะเพลง
สิว่าจะกวางคักเนาะ
เอา ข่อยก็ว่าข่อยนี่ล่ะผู้หนึ่งเอเวอเรสต์ก็งามเด้เนาะ อ้าวเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง สดแล้วครับผม
งามเบิดสุรุ่นแหละแต่ว่าติดอยู่แนวเดียว
เป็นหยัง
มองบ่มีเงินซื้อ
เบ้ยยกสดนี่เขาเอิ้นยกสดของแท้ครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันเด้อครับผม มาให้มาให้ก็
เขาเศร้าเขาเศร้าตอนบ่ายสี่โมงค่ะ
มาให้กำลังใจดอกเหมยหลายๆครับ แรงนี้นะครับ
มามวนน้ำกันกับพี่น้องอยากฟังเพลงอะไรได้ดอกไม้สีห้องเลยฟังมันมวน
อ่ามามวนน้ำกัน เดี๋ยวแสนสถานสิฟ้าวอัดคลิปลงบอกพ่อพี่น้องอยู่อำเภอบ้านไก่เลียนเคียงฟ้าวมา อาจจะเป็นไปได้ได้เหมยข่อยอาจจะไปขึ้นไปเล่นทั้งเวทีน้ำเจ้าก็ได้เด้
โอ้เศร้าแน่ว่าอยู่นี่ยังต้องเป็นเด็กหน่อยพุ่น
อ๋อเขาคุณคบกันในปีสองปีนึงนี่
ต่อไปปีข้างหน้าอาจจะบ่
อาจจะบอกโอ้ยทุเรศอีหลีเนาะ เออคนอัดคลิปอยู่แหม มาเออใส่หน้าข่อยวะนี่แหม
มันอิ่มเนาะ
อิ่มก็สิมาเฮ็ดจังซี่มันก็บ่แม่น เจ้าก็เบิ่งในติล่ะหาหยังอีก
ถุงยาข่อยอยู่ไส
ถุงยาหยัง กินยาอีกเป็นหยังก็ต้องกินยาเนี่ย หือ
ยา ข่อยไอ
ไออีกโอ้เมีย
เป็นโควิดเศร้าแล้วบัดนี้ก็เลยไอบ่เศร้า
บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลยครับเบิ่งตาผมเพียงนี่ ตาข่อยนี่ว่าซะนี่บ่เมื่อย ว่ามันตกกัน ต้องทาครีมแล้วเด้นี่ บ่ได้เลยนี่
ถุงยาข่อยได้ปะ
อ๋อ
หามึงดู
ถุงยาสิรู้นำติเนาะเอาไว้ใส่ดอกบ่แม่นอยู่ในลังพุ่นติ
ฮะ
เอามานำบ่เท่านั้นล่ะ
มันอยู่ในร่างเขียวเด้อ
อืมสิแม่น
อะดอกบนนอ คำพรซ่อนในดอกแค่
เบิ่งครับ สาวดอกเหมย สาวเฒ่า
อุ้ยเศร้าว่าคนอื่นเฒ่าเนี่ยบ่เบิ่งหน้าเจ้าของเนี่ยปานเจ้าของรอแล้วเบิ่งหน้าคือไดโนเสาร์เป่าแคนเนี่ย จีบผู้สาวมักผู้นั้นผู้นี้ นั่งเบิ่งหางเครื่องแต่งตัวแล้วเบิ่งเขาย่านเจ้าของจนว่า
ผู้ใดสิย้านก็บ่มีดอก
คือโรคจิตแหม
สิมาโรคจิตหยัง
ไปยืนอยู่กลางพาเขาละกัน ไปยืนอยู่กลางพาเขาละกัน
เหมยเหมย
แบบ อะไรเรื่องก็เป็นแบบซ้ำเรื่องเข้าไปจังซี่นะแต่ว่า
เหมย
แต่ยังบ่ได้ไปเปิดผ้าเขาเบิ่งดอกแต่ว่าไปก็ยังซ้ำเรื่องเข้าไปเบิ่ง
เหมย เจ้าคือจั่งไก่โจ้นผู้เฒ่าแท้อีหลีไก่โจ้นเฒ่าแหม
ข่อยบอกจ้องเลย
เป็นหยัง
ป๋า
ป๋าป๋าผ่า
ป๋าข่อยนี่
อือเอาป๋าแล้วนี่เด้
ป๋ากับป๋าใช่ไหม
เออมาทำสายตาซ่อนเร้นอย่ามาเว้านั่นเว้านี่เอาบอกพ่อแม่พี่น้องแหน่ว่าไปไสเนี่ย
มื้อแลงพ้อกันที่งานบุญบั้งไฟแห่งอำเภอดงหลวง จังหวัด มุกดาหารพี่น้องเอ๋ยลืมใจไปมุกดาหารมาเลย
ไปให้กำลังใจดอกเหมยเด้อครับผม
ค่ะ ให้กำลังใจหนูหลายๆเด้อค่ะ
เอ่อแต่ว่าคันผู้แสบผู้สาวก็มาให้กำลังใจแสนกับสถานก็ได้ครับเพราะผมกระซุ่มกระซวยเหมยให้เว้าซะเถาะ เอฟ ซี ข่อยหลายแฮง
มันจักนาทีเนี่ย
เอฟ ซี ข่อยหลายแฮงอีหลี
ปะบอกพี่น้องไปพ้อกัน
ครับผม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยหนูจะไปทาเบิ่งว่าอันคุยว่า เอฟ ซี อยากของหลายๆเนี่ยมันสิมีพ่อหาคนบ่แต่เบิ่งหนูสิทาเบิ่ง
เจ้าบ่เห็นบ่ผู้ใหญ่บ้านบ้านนั่น
เออเดี๋ยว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 
บ้านบากเลียยังบอกเลยมื้อนั้น
มื้อแรกก็ฮู้มื้อแรกก็ฮู้มื้อแรกก็ฮู้
ผู้ใหญ่บ้านบ้านบากเลียว่าจั่งใดเจ้ารู้บ่บาดว่าแม่นแต่พ่อเป็น เอฟ ซี ตัวผู้เดียววัยรุ่นหมดบ้านเป็น เอฟ ซี ตัวเด้อบัดนี้แหม
ว่าแล้ว
ดอกเหมยเพิ่นบ่รู้จักเด้พะนะเพิ่นรู้จักแต่แสนสถานเพิ่นเว้าจั่งซี้น่ะ
มันบ่ได้เว้าเลย
เพิ่นเว้าเออว่ารู้แต่ว่าพาแฟนมาลำพาแฟนมาลำบัดได้แฟนเป็นดอกเหมยเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าของแท้บ่โอเคครับผมฝากติดตามช่องแสนสถาน มาย บี เค แล้วก็ช่อง
ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขค่ะ
ดอกเหมย ครับผมฝากติดตาม
ฝากติดตามเอ่อตารางงานงานตารางงานของเฮาผ่านทางเอ่ออัปเดตทาง
ทุกช่องทางผมอัปเดตไปทุกช่องทุกช่องคอร์ดเอ้ยทุกช่องทาง
แล้วก็หลักๆก็คือ Facebook
Yes sir
นะคะ
ครับผม ช่วงนี้คลิปกับบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดครับ
Facebook ดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งนะคะ
เพราะว่าเพราะว่างานหลายก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดครับ แต่ว่าก็สิพยายามถ่ายตลอดล่ะครับค่อยสิพยายามนะครับ อุ้ยรถแห่ทีมเด้นี่รถแห่ทีมเด้นี่เพิ่นกำลังกลับบ้านนี่ ทีมอจำถ่ายได้ มือว่าแม่นมันคันน้อยโพดว่ะ หรือว่าแมนแมนแมนบ่
สิบล้อ
สิบล้อคนมีคันหนึ่งก็แม่นดิอีหยังนี่
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
เอ้ย
ผู้จักเพิ่นติ
<laughs> บ่
ว้ายโอ้ยังเลยเนาะ
ฮะผู้จักเขาเจ้าอยู่ติไปบีบแต่ใส่กัน
โอเคครับผมสวัสดีครับฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ
รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
ครับผมจุ๊บจุ๊บ